สวัสดีจ้า ยายเอ็มพาเลาะจ้ะห่างหายกันไปมื้อหนึงเนาะจ้ะพี่น้องปองปายจ้าจ้ะยายเอ็มพาเลาะจ้ะมื้อนี้สิเข้ามาหาเฮ็ดตามเคยแล้วพี่น้องเมื่อวานติดธุระจ้ะ รุ่นกับยายจ้าว่าสิหมานบ่หมานเนาะจ้ะ ยายย่างติเห็นบ่พี่น้องเพิ่นเพิ่งออกแดงนานเนาะจ้ะนี่ ออกก็ออกยังดอกน้อยอยู่จ้ะเอาคือเก่าละจ้ะเตะเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้อง เปิดเบิ่งก็เด้อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ บ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะสิ น้อยๆเอาน้อยๆแล้วเนาะจ้ะ อือพุดจ้ะเบิ่งยายสิให้เบิ่ง ป๊าดจ้ะพี่น้อง เขาเคลียร์เพิ่นก็บ่เห็นเพิ่นเนาะจ้ะนี่ จ้ะนี่ มือเดียวคือเก่าละจ้ะผู้เดียว ที่ว่าจะเสือนี่เนาะเพิ่นยายจะเอาให้เบิ่ง ยายเบิ่งก่อนจ้ะพี่น้อง ว่าจ้ะนี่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  จ้ะนะ จ้ะ เป็นแดงนาหรือแดงกอเด้อจ้ะสิเก็บไว้แต่ดอกเห็นบ่จ้ะนี่พี่น้อง ดอกเพิ่นมันสั้นใหญ่จ้ะ จ้ะ บ่จ้ะ ยายจิอันเก็บไปตองออกผดปีดออกเนาะจ้ะนี่ ยายเปิดเบิ่งยายก็บ่เห็นเพิ่นเนาะจ้ะ บ่จ้ะนี่ ขออนุญาตเปิดหาเด้อจ้ะพี่น้อง เสือเพิ่นจะเดินทางเดินล้าจ้ะพี่น้อง เริ่มเป็นสัญญาณที่ดีแล้วจะเฮ็ดรวมๆจ้ะพี่น้อง นี่เห็นไหมจ้ะยายก็จะปกไว้ นี่จ้ะยายก็เจอแต่ดอกใหญ่เพิ่น กลับไปมือชูนดอกหน่อยยายก็เอาคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้อง ยายสิเปิดเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะนี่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  ก็เคลียร์เพิ่นก็เสือเพิ่นตายเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ตามป่าย่างหน้าเด้อจ้ะพี่น้อง เพิ่นกำลังออกจ้ะเพิ่นเริ่มแล้วจ้ะพี่น้อง เสือหน่อยเพิ่นหลายหลายบางยายสิเปิดให้เบิ่งให้บ่จ้ะนี่ นี่จ้ะ ถ้าก็สิเก็บบ่แต่โตเก็บได้เนาะจ้ะ อยู่บ่ต้องออกมาก็ล่มรถจ้ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้ เพิ่นเป็นสีเลยจ้ะ บ่ได้เคลียร์เด้อจ้ะพี่น้องเปิดเรา ปะสิ ก็ว่าเคลียร์มันบ่สุภาพเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ได้ก็สิได้ตีนไปเลยจ้ะบ่ได้ปาดเด้อจ้ะมือเดียวเด็ดเอาเนาะจ้ะพี่น้อง ห่างหายกันไปมื้อนึงจ้ะเมื่อวานติดธุระจ้ะไปหาควายหางัวอยู่ดงผู้เด้อจ้ะพี่น้อง ไปหางัวซอยลุงซอยป่าจ้ะเพิ่นไปปล่อยเพิ่นบ่เห็น แต่ว่าของยายบ่ได้ปล่อยดอกจ้ะพี่น้อง ก็บ่ได้ถ่ายทำให้เบิ่งเบิดซุตอนเด้อจ้ะพี่น้อง ถ่ายทำให้เบิ่งเป็นบางตอนเนาะจ้ะพี่น้อง ล้างบ่ยากเด้อจ้ะพี่น้อง ต้มน้ำร้อนลวกเอาจ้ะ ร้อนเบิดจ้ะพี่น้อง เบือนพอดีเนาะจ้ะรุ่นนี้ แต่ว่าเพิ่นก็เฒ่าไวเด้อจ้ะพี่น้อง เฮ็ดรุ่นนี้ จ้ะ นี่ก็เปิดมันตามมันเหียบตามอันนี้เพิ่นเนาะจ้ะพี่เนาะ โอ้ย แค่ถือเพิ่น ก็บ่เก็บก็บ่ได้เนาะจ้ะพี่เนาะ เต็มมาแต่ดอกใหญ่เพิ่นละจ้ะเพิ่นยังดอกน้อยแฮงจ้ะพี่เนาะนี่ ตามปานยังหน้าเด้อจ้ะ หาเบิ่งโลดจ้ะพี่น้องบ่อนเคยเก็บเนาะจ้ะพี่น้อง จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง จ้ะ นี่จ้ะนี่ ได้สิเปิดให้เบิ่ง จ้ะ นี่จ้ะพี่น้องมาฝากเห็นบ่จ้ะนี่ งามเลยจ้ะ อู้จังงามจ้ะเฮ็ดกอ อีกสองดอกจ้ะพี่น้องอีกสองดอก เฮ็ดกอเริ่มเลยจ้ะพี่น้อง มาจ้ะนี่ เปิดงามเลยจ้ะพี่น้อง ดอกนึงจ้ะ โอ้งามเลยจ้ะพี่น้อง เฮ็ดกอจ้ะพี่น้อง โอ้ยยานยายสิได้นำเฮ็ดกอละบาดนี้พี่น้องเอ้ย นี่จ้ะนี่ จุ่มหนึ่งเนาะจ้ะ จะจุ่มหนึ่ง เฮ็ดกอออกเลยจ้ะ เฮ็ดกอจ้า งามเลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ถึงบานก็งามเด้อจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้า จ้ะ จุ่มหนึ่งจ้า เพิ่นเพิ่งออกจะเด้อจ้ะเฮ็ดกอดอกหนึ่งจ้ะ ยายแค่ไปตองเบิ่งเนาะจ้ะงามๆจ้ะ ยายสิไปไปนำเฮ็ดกอแล้วพี่น้อง นี่มาจุ่มหนึ่งนี่จ้ะนี่ แต่ว่ายายแล้วเห็นอีกดอกหนึ่งอยู่จ้ะ ไปไปหลุนกับยายจ้ะ ว่าบ่ที่มีหมู่เพิ่นบ่เนาะพี่น้อง งามจ้า มันจะได้งามๆเลยจ้ะพี่น้อง จะงามจ้ะ ก็จะพี่น้อง จ้ะ งามเลยจ้ะนี่ เกี่ยวเบิ่งเนาะจ้ะ เฮ็ดกอจ้ะพี่น้อง จุ่มเพิ่นจ้ะ ดอกจ้า <coughs> อีกสองดอกจ้ะพี่น้อง จ้ะ สองจูมจ้ะพี่น้อง เขาเคลียร์เขาเว้นเพิ่นเนาะจ้ะไปตองลายเพิ่นพึ่งออกจ้ะพี่น้อง มาจ้ะนี่ ดอกงามเดี๋ยวเก็บเอาก่อนจ้ะพี่น้อง ดอกใหญ่ๆเนาะจ้ะ นี่จ้ะนี่ เฒ่าจ้ะดอกเนี่ย จ้ะก็ดอกใหญ่งามดี มาจ้ะนี่ เก็บมาก่อนจ้ะพี่น้องก็ดอกงามแท้ นี่จ้ะ ก็ เห็นบ่จ้ะพี่น้องพี่น้องว่าหยังนะ ยายจะเปิดให้เบิ่งพี่น้อง ป๊าดเขาดินยังจะไปดอกงามดอกบัวแต่พี่น้อง เห็นบ่จ้ะนี่ โอ้ย ยายจะเปิดให้เบิ่ง ยังจะไปดอกไงดอกงามแท้พี่น้อง เก็บเห็ดดอกละจ้ะมันนี่ ตามหาเห็ดละโงกกับเว้นพ่อดอกเนาะจ้ะ ตามไปก็เมื่อยจ้ะพี่น้อง เพิ่นบอกบ้านน้องเมฆบ่ทันคอยออกเด้อจ้ะ แต่แต่ผู้ที่ไปตามเอาตัวนี้เฮ็ดเสือเพิ่นจ้ะเพิ่นเฒ่า อยากจะเปิดให้เบิ่งเพิ่นออกตามอันนี้เนาะจ้ะพี่น้องปื้ยดอกเห็ด ขาวดินเด้อจ้ะพี่น้องนี่ มีแนวกินเพิ่น เห็นบ่จ้ะนี่ เจ้าของเพิ่นเผาไว้จ้ะพี่น้อง กินค้าหาคาเพ่เบิดแล้วจ้ะนี่ ให้เพิ่นกินเนาะจ้ะต่างคนต่างกินละแบ่งกันกินจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเห็นสองดอกจ้ะพี่น้อง จ้ะ สรุปผลงานจ้ะพี่น้องปองปายจ้าจ้ะยี่เอ็มพาลอจ้ะ ประมาณอยู่เป็นเฮ็ดบ่รวมเต็มตาเด้อจ้ะ ก็อยากหูว่านยายได้เฮ็ดอะไรหยังจ้ะก็ เบิ่งฮอดถ่ายคลิปเด้อจ้ะพี่น้องปองปายจ้ะว่ายายเก็บเฮ็ดหยังแหน่จ้ะ แต่ว่ายายเก็บรวมๆนี่จ้ะ เฮ็ดงามก็มีเฮ็ดขี้ลายก็มีจ้ะเฮ็ดนางเอกก็มีจ้ะอยู่ตาตานี่ร่วมเข้ากันน้ำกันเนาะจ้ะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าจ้ะเยี่ยมพาเลาะจ้ะ สวัสดีจ้า